เมื่อหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งได้บังเอิญไปสัมผัสกับหนังสือเวทมนต์เข้าจึงทำให้เธอได้รับพลังวิเศษมาโดยไม่รู้ตัวเรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Bureau of Magical Things มหัศจรรย์เวทมนต์อลเวง ในวันต่อมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ชุดเกราะออกอาละวาดเมืองปีเตอร์ก็เลยลองเข้าไปคุยกับนักข่าวออร่าดูบอกว่าเขาถูกชุดเกราะผลักจนกระเด็นโดยที่มันยังไม่ได้แตะตัวด้วยซ้ำซึ่งเขาคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์และจะต้องมีบางอย่างที่มากกว่านี้แน่แต่ว่าในระหว่างนั้นไคล่าก็ได้เข้ามาหาปีเตอร์และพยายามทำให้เขาสนใจเรื่องอื่นเพื่อให้ปีเตอร์หยุดถามเกี่ยวกับชุดเกราะนั้นแล้วนักข่าวออร่าก็รีบเดินหนีไปทันทีต่อจากนั้นไคล่าก็ไปที่ห้องสมุดเพื่อจะเรียนเวทมนต์ตามปกติและในวันนี้อาจารย์ก็จะให้ทุกคนได้ทดสอบความสามารถกันสองแบบซึ่งแบบที่หนึ่งก็คือการระบุตัวตนและการอนุมานโดยที่ทุกคนจะต้องไขความลับของเปียโนที่อาจารย์ได้เตรียมเอาไว้ให้ได้แล้วแม็กซ์เวลล์ก็เอากุญแจบางอย่างวางไว้บนเปียโนตัวนั้นจากนั้นเมื่อทุกคนได้เริ่มลงมือค้นหาคำตอบกันอิโมเจนก็เอากุญแจนั้นไปเสียบเพื่อเปิดฝาเปียโนขึ้นมาซึ่งก็เห็นว่ามันได้มีคีย์ตัวหนึ่งที่หายไปและพอเธอลองกดลงไปบนคีย์ตัวอื่นดูเปียโนมันก็เล่นเพลงขึ้นมาได้เองแต่ว่าพอมันเล่นมาจนถึงเสียงของตัวโน้ตที่กำลังว่างอยู่จู่ๆเปียโนมันก็หยุดเล่นไปทันทีทุกคนจึงรู้ว่าการทดสอบนี้ก็คือต้องหาคีย์ที่หายไปให้เจอแล้วเริ่มพากันค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเปียโนตัวนี้ซึ่งลักซี่ก็ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งที่บอกว่าเปียโนตัวนี้มันคือเปียโนขี้โมโหมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจและถ้าหากว่ามันถูกขัดจังหวะการเล่นมันก็จะเล่นเพลงนั้นให้ดังขึ้นไปเรื่อยๆทันใดนั้นลินลี่ก็ลองใช้เวทมนต์ของเธอเสกให้คีย์เปียโนออกมาพร้อมกับนำมันไปใส่ไว้แทนคีย์ที่หายไปแล้วลองกดเล่นมันดูอีกครั้งแต่ว่ามันก็ยังใช้ไม่ได้ผลและคราวนี้มันก็ยิ่งทำให้เปียโนโมโหมากขึ้นแล้วเล่นเพลงออกมาจนเสียงดังส่วนทางฝั่งของปีเตอร์หลังจากที่นักข่าวออร่าไม่ยอมบอกความจริงกับเขาปีเตอร์ก็เลยตัดสินใจไปหาสตีฟพ่อเลี้ยงของไคล่าเพื่อจะให้สตีฟช่วยเขาหาคำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับชุดเกราะนั้นเพราะยิ่งเขาสืบมากเท่าไหร่ก็เจอแต่เรื่องแปลกๆแล้วปีเตอร์ก็เอาข่าวในอดีตมาให้สตีฟได้ดูซึ่งมันมีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทั้งนั้นทั้งทะเลสาบที่กลายเป็นสีม่วงโรคระบาดเป็ดย่างสีเหลืองและเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดแต่ว่าสตีฟก็ไม่คิดจะสนใจเรื่องพวกนั้นเลยบอกว่าปีเตอร์คงจะจินตนาการมากไปเองแล้วเขาก็ขอตัวไปทำงานก่อนซึ่งในระหว่างนั้นนักข่าวออร่ากับผู้ช่วยของเธอก็ได้แอบดูอยู่และเห็นว่าตอนนี้ปีเตอร์ใกล้จะรู้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วตัดภาพกลับมาที่ห้องสมุดเวทมนต์ในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันหาวิธีหยุดเปียโนขี้โมโห ดาร่าก็คิดว่าบางทีคีย์ที่หายไปของเปียโนมันอาจจะเป็นกุญแจดอกที่อาจารย์ให้มาก็ได้พอได้ยินแบบนั้นไคล่าก็ลองดึงเอากุญแจออกมาแล้วร่ายเวทมนต์ใส่มันดูจนทำให้มันกลับคืนร่างเป็นคีย์ของเปียโนอีกครั้งจากนั้นพอดาร่าลองเอามันกลับเข้าไปใส่ไว้ที่เดิมเปียโนที่กำลังเล่นเสียงดังอยู่มันก็หยุดลงและทำให้ทุกคนสามารถผ่านการทดสอบในข้อแรกไปได้แต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆออร่าก็หายตัวเข้ามาหาเพื่อจะขอดูการทดสอบของพวกเด็กๆในวันนี้ด้วยซึ่งในสมัยก่อนออร่ากับอาจารย์แม็กเวลนั้นทั้งสองเคยเรียนอยู่ในห้องเดียวกันเธอเลยจะมาดูว่าแม็กเวลสอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างต่อจากนั้นพอถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องเข้าทดสอบในรอบที่สองกันแล้วอาจารย์แม็กเวลจึงเสกให้นาฬิกาทรายออกมาแล้วส่งตัวทุกคนไปยังพิพิธภัณฑ์เวทมนต์เพื่อให้ทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาให้ได้ก่อนที่เวลาในนาฬิกาทรายจะหมดลงซึ่งพอไปถึงที่นั่นทุกคนก็พยายามมองหาสิ่งผิดปกติในห้องแต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรแปลกไปเลยทันใดนั้นไคล่าก็ถามว่าถุงมือที่อยู่ในตู้แสดงนี้มันคือถุงมืออะไรลักซี่ก็บอกว่ามันคือถุงมือของคนที่ชื่อนาตาเลียเพโทวิชสายลับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกไคล่าก็เลยถามต่อว่าแล้วนางสูญเสียมือไปหรือเปล่าเพราะถุงมือที่อยู่ในตู้นี้มันมีแค่ข้างเดียวพอลักซี่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่ามันควรจะมีสองข้างอิโมเจนจึงคิดว่านี่มันจะต้องเป็นโจทย์แน่ปัญหาที่ต้องแก้ก็คือต้องจับถุงมือกลับมาให้ได้ลักซี่จึงบอกให้ทุกคนคอยระวังตัวเอาไว้เพราะถุงมือนั่นมันสามารถใช้เวทมนต์ได้แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของปีเตอร์ที่ตอนนี้เขายังไม่ยอมเลิกล้มความพยายามและจะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นให้ได้ปีเตอร์จึงเข้าไปถามผู้คนทั่วทั้งเมืองว่ามีใครเคยเจอปัญหาแบบเดียวกับเขาบ้างส่วนทางฝั่งของพวกไคล่าที่กำลังช่วยกันตามหาถุงมืออีกข้างหนึ่งจู่ๆถุงมือมันก็ได้โผล่เข้ามาจับดาร่าแล้วพาเขาหายตัวกลับไปที่ห้องสมุดจากนั้นมันก็กลับไปที่พิพิธภัณฑ์อีกครั้งแล้วทำการส่งตัวลิลลี่กับลักซี่ตามไปจนเหลือเพียงแค่ไคล่ากับอิโมเจนสองคนเท่านั้นและพอทั้งสองเห็นว่าถุงมือมันกำลังแอบอยู่ที่หลังตู้กระจกพวกเธอก็พากันแอบย่องเข้าไปหาแล้วใช้พลังของเอลจัดการกับมันจนในที่สุดถุงมือข้างนั้นก็ถูกจับได้ก่อนที่เวลาในนาฬิกาทรายของแม็กเวลจะหมดลงพอดีทำให้ทุกคนจึงสามารถผ่านการทดสอบมาได้ทั้งสองรอบแต่ว่าในระหว่างนั้นออลาก็คิดที่จะให้นักเรียนของแม็กเวลได้ทดสอบในสนามจริงดูเพราะอยากรู้ว่าพวกเขาจะมีความสามารถกันพอหรือเปล่าซึ่งคนที่เธออยากจะเห็นความสามารถก็คืออิโมเจนกับไคล่าและครั้งนี้ทั้งสองจะต้องแสดงความสามารถของตัวเองเท่านั้นเพื่อค้นหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวทั้งสองจึงตกลงที่จะเข้ารับการทดสอบอีกครั้งแล้วออล่าก็ส่งให้พวกเธอออกไปข้างนอกทันที ส่วนทางฝั่งของปีเตอร์ในขณะที่กำลังปั่นจักรยานอยู่พ่อของไคล่าก็ขับตามมาหาแล้วบอกให้ปีเตอร์หยุดก่อนเพราะมีคนแจ้งเข้ามามากมายว่าปีเตอร์ได้ไปก่อกวนคนทั่วทั้งเมืองสตีฟจึงจะมาเตือนปีเตอร์ว่าให้เลิกค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับชุดเกราะนั่นได้แล้วเพราะมันเป็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์เท่านั้นตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของออร่าหลังจากที่ส่งตัวไคล่ากับอิโมเจนออกไปข้างนอกแล้วเธอก็เข้าไปหยิบเอาน้ำยาสร้างเงาเมฆเพื่อจะใช้มันในการทดสอบเด็กทั้งสองคนแล้วเธอก็หายตัวตามออกไปพร้อมกับเปิดใช้น้ำยานั้นจนทำให้เงาเมฆที่ถูกเก็บไว้ในขวดหลุดออกไปข้างนอกแล้วก่อตัวเป็นเมฆขนาดใหญ่ที่สามารถดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งพออิโมเจนลองใช้เวทมนต์ของเธอจัดการกับมันแต่ว่ามันกลับยิ่งทำให้เมฆขยายตัวใหญ่ขึ้นเธอจึงคิดว่าเวทมนต์คงไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยหายตัวกลับไปเพื่อจะเอาเครื่องดูดฝุ่นที่พิพิธภัณฑ์มาสู้แทนและในระหว่างนั้นปีเตอร์ที่กำลังผ่านมาพอดีเขาก็เห็นว่ามันได้มีเมฆประหลาดลอยอยู่ตรงสนามหญ้าจึงคิดจะเข้าไปดูใกล้ๆว่ามันคืออะไรทันใดนั้นออร่าก็ได้บังคับให้เมฆมันลอยเข้าไปหาปีเตอร์พอไคล่าเห็นว่าปีเตอร์กำลังตกอยู่ในอันตรายเธอก็ใช้เวทมนต์ผลักให้ปีเตอร์กระเด็นออกไปแล้วรีบเข้าไปหาพร้อมกับแกล้งถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะเดียวกันนี้อิโมเจนก็ได้กลับมาถึงแล้วใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเงาเมฆนั้นเข้าไปเก็บไว้ได้สำเร็จซึ่งปีเตอร์ก็พยายามถามไคล่าว่าเห็นควันนั่นหรือเปล่าแต่ไคล่าก็โกหกไปว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยทำให้ปีเตอร์จึงรู้สึกสับสนแล้วกลับไปที่จักรยานของเขาต่อจากนั้นพอทุกคนพากันกลับไปที่ห้องสมุดแล้วไคล่าก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ออร่าทำให้เพื่อนของเธอต้องตกอยู่ในอันตรายแต่ออร่าก็บอกว่าไคล่าไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เพราะเธอเลือกที่จะช่วยเด็กคนนั้นแทนที่จะรับมือกับภัยคุกคามก่อนเพราะภัยคุกคามมันอาจจะทำให้โลกทั้งใบต้องตกอยู่ในอันตรายได้ดังนั้นไคล่าจึงไม่สมควรที่จะได้มาอยู่ในโลกแห่งเวทมนต์แต่ทันใดนั้นแม็กซ์เวลล์ก็บอกว่าเขาจะให้ไคล่าอยู่ที่นี่ต่อเพราะตอนนี้ไคล่าเป็นลูกศิษย์ของเขาแล้วและเขาจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้เองออร่าจึงพูดว่าเธอน่าจะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ายังไงแม็กซ์เวลล์ก็ต้องเลือกแบบนี้แล้วเธอก็กลับออกไปจากห้องสมุดด้วยความไม่พอใจทันทีต่อจากนั้นพอถึงเวลาที่ไคล่าจะต้องกลับบ้านเธอก็เข้าไปถามอาจารย์แม็กซ์เวลล์ว่าทำไมถึงต้องช่วยเธอเอาไว้แม็กซ์เวลล์จึงบอกว่าที่จริงแล้วเขาก็เป็นลูกผสมเหมือนกันซึ่งแม่ของเขานั้นเป็นเอลฟ์ที่ได้แต่งงานกับพ่อที่เป็นมนุษย์และโลกเวทมนต์จะไม่มีทางยอมรับเรื่องนี้อย่างแท้จริงดังนั้นเขาจึงบอกกับไคล่าว่าถ้าอยากจะให้ทุกคนยอมรับในตัวของเธอไคล่าก็ต้องทุ่มเทอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้พวกเขาเห็นให้ได้